เรื่องของงบประมาณนะผมคิดว่าขณะนี้ การกีฬาเราเองอาจจะประสบปัญหาเรื่องกีฬานะไม่ไม่เพียงเฉพาะกีฬาเพาะกายผมเชื่อว่าหลายๆสมาคมกีฬาเองก็ประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วก็ บางครั้งเนี่ยในวิกฤตก็ถือว่าเป็นโอกาสนะก็ถือว่ากีฬาเพาะกายไม่ได้รับการบรรจุในซีเกมก็อาจจะเป็นดูฟังแล้วดูเป็นเรื่องดีก็ได้นะเพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องนักกีฬาเบิกพี่เลี้ยงไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถือว่าก็ถือว่าเพราะว่าถ้าวันนี้มันอยู่ในซีเกมเนี่ยผมเองจะต้องได้รับการเอ่อ ร้องจากนักกีฬาก็ได้ว่าเมื่อไหร่จะได้จ่ายพี่เลี้ยงผมสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามทีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรายังเป็นความหวังอยู่นะครับเพราะว่าขณะนี้กีฬาเพาะกายเราเองเนี่ยที่จะเป็นปัญหาดั้งเดิมอยู่ก็คือปัญหาเรื่องของเงินรางวัลนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่า เอ่อยังไม่มีคำตอบนะครับว่าจะ ไม่ให้หรือยังไงนะครับเพียงแต่ว่าขณะนี้ก็คณะเอ่ออนุกรรมการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเอ่อหาทางออกให้อยู่แต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะครับเพราะว่าผ่านมาสามปีแล้วเนี่ยก็เราก็ยังมีความหวังอยู่นะครับเพราะว่าตราบใดที่ยังไม่มีคำตอบมาเนี่ยเราก็ถือว่าก็ได้แน่แต่ช้าหน่อยหรือหรืออย่างไรเนี่ยก็ต้องรอดูในอนาคตต่อครับ อย่างการจัดการแข่งขันกีฬา ที่เรารับเป็นเจ้าภาพอยู่ขณะนี้นะครับการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยขณะนี้ เราก็ ไม่ยังไม่ได้รับไม่มีความชัดเจนนะฮะก็ถึงบอกว่าเราก็ต้อง รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพก็ต้องดำเนินการไปก่อนนะครับส่วนว่าทางภาครัฐจะสนับสนุนให้หรือไม่ให้อย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าถ้าได้ก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่แล้วเราก็ต้องทำไปให้สุดความสามารถของเราครับ